โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน Good morning Good morning ทุกคนนะครับ ก็เหนือมาแล้วครับผม ไม่มีใครรอคุยกับน้องเหนือบ้างครับ Good morning SuntinyTobeContinued โอ้น้องเหนือเออแต่คือแปลว่าอะไรล่ะฮะ พอดีว่าน้องเหนืออ่านภาษาไทยไม่ค่อยเก่ง เราเล่น Hello King Hello Queen เฮ้ย ทุกคน เมื่อกี้ได้ยินไหม เสียงวอ เราเทรนอันดับหนึ่งเหรอ จริงปะเนี่ย ทุกคน จริงปะเนี่ย Santini to be continue hashtag Santini to be continue นะครับ Guys, we can start training right now. Let's go, guys. Good morning. Hello น้องเหนือ Hello Doki Doki Morning ครับ Good morning นะครับ น้องเหนือมาเสิร์ฟความอะไรดีฮะ ความน่ารักให้ทุกคนแล้วครับ นี่ ให้ทายตอนนี้ใครกำลังถ่ายอยู่นะ น้องเหนือถึงมีเวลาว่างมาไลฟ์คุยกับทุกคนได้นะฮะ Hi from Brazil. Hola Brazil. Magnat Miss Brazil. สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ Hashtag number one. Oh, thank you so much. Please continue for the trending นะครับผม Let's go until 9 a.m. Have a รายการอะไรนะแฉ <laughs> ทุกคนถ้าเราเล่นอันดับหนึ่งถึง9โมงนี้เดี๋ยวเราได้ออกแฉเลยนะทุกคน Guys, hi from Korea. Oh, 안녕 누나. 안녕하세요. ทุกคนฝากเล่นแฮชแท็กด้วยนะครับ Santini to be continue นะครับผมวันนี้ก็เรามาเสิร์ฟกันแบบยาวๆเลยตั้งแต่เช้าตรู่นะฮะ ยันค่ำกันเลยทีเดียวนะครับ ผมแดงสุดจี๊ดแน่นอนครับผมน้องเหนือไม่จี๊ดให้ใครจี๊ดละฮะ Hi from China. โอ้你好你好妈咪你好中国粉丝你好吗 Your hair looks so good. Oh, thank you. How are you guys today? How are you? Hi from bed. Oh, mommy, wake up right now. Let's go trending. Hashtag Santini to be continue ครับผม Hi from Manila, Mabuhay. Hello everyone, Santini fans from all over the world. เล็บเลิศมาก Showing นะฮะ Can you see? Can you see? Who <laughs> is in my middle finger? <laughs> We have sun here and we have North Star. North Star. Here. This one sun and North Star. เล็บโคตรจะน้องเหนือ ก็นี่น้องเหนือไงครับ เดี๋ยวน้องเหนือพาทุกคนมาดูวิวระเบียงที่บ้านดีกว่า Ready to support Santini today. Let's go, guys. We are trending number one right now. Let's go. Let's continue for trending นะครับ And yeah, we appreciate for you guys support so much. So let's go. Let's go. Loving the nails. Thank you ครับ Keep your heart. เราไม่เป็นแม่แล้วค่ะน้องเหนือมาเป็นแม่เราได้เลย อุ้ยไม่ได้ ฉันจะไม่เป็นแม่ใครทั้งนั้น ฉันจะต้องดูแลตัวเองให้ได้ก่อน <laughs> The nail art is so stunning, right? And yes, we have like the meaning on the nail. Yay. You look like Ariel. Okay, I'm gonna take it as a compliment then. <laughs> I'm so excited. Yes, as I am right now. Red hair so cute. Thank you ครับ เธอมีพี่ซันดูแลแล้วนี่ขาเธอรู้ได้ยังไงคะ ตอนนี้นะครับผมก็ข้างบนกำลังถ่ายทำกันอยู่นะครับ ให้ทายว่าใครกำลังถ่ายทำอยู่นะฮะ พี่เจ็บหน้าแล้วค่ะ ไม่อยากโชว์ไงว่าเล็บมันแบบมีเสียงอะทุกคนปับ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  Look like Elmo, yeah. <laughs> I'm Elmo. Can you be Cookie Monster? ไหนใครอยากเห็นอะไรในวันนี้บ้างครับผมกับ #Santini to be continue นะฮะ เจฝ้ายถ่ายอยู่จริงไหม เจฝ้ายปาปาเหรอ อ๋อไม่ใช่ เจฝ้ายถ่ายซีรีส์อยู่ใช่ฮะ เขาจะเป็นดาราแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราพาทุกคนขึ้นไปเที่ยวข้างบนนะฮะผม พี่ชีวินใช่ไหมถ่ายอยู่ใช่ครับพี่ชีวินถ่ายอยู่แล้วก็พี่แม็กกำลังกำกับพี่ชีวินเล่นนะฮะ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับ Santini to be ชีวิน ไม่ You love it, right? Yes, I love it too. And thank you so much for trending number one นะครับ Please continue นะฮะ Thank you for your sky support นะครับ I will take you guys to the ดาดฟ้า you know? Do you know ดาดฟ้า รับทุกมุกมากแน่นอนครับผมชอบเป็นชีเสิร์ฟชีตบปุ้งปังฮะ อุ้ยบอกเลยว่าสวยมากนะครับ มี ตอนนี้คือเราอยู่ในบรรยากาศการทำงานแล้วนะ พี่ชีกำลัง blocking อยู่นะครับผม อันนี้ให้แฟนๆดูได้มากแค่ไหนครับพี่ ตรงนี้ได้ไหมฮะ ได้อยู่ใช่ไหมแต่ฉันไม่ให้เธอดูหรอกจ้ะ เธอไม่ได้ดูจ้ะ ไหนมีใครโกรธไหมไม่ได้ดู เธอไม่ได้ดูหรอกจ้ะ ผมแดงเพราะมีแฟนเกิดวันอาทิตย์ ผมจี๊ดมาก ใช่ครับผมจี๊ด ผมจี๊ดใจทุกคนนะฮะ นี่ เช้าเช้าเราก็มาเล่นน้ำกัน <laughs> เป็นธรรมเนียมของซันทินี่นะที่แบบว่า ต้องลงน้ำก่อนเพราะเดี๋ยวไม่ตื่นนะครับผม เป็นการ boost energy ก่อนไปทำงาน Will Cool Heart join the series too? Let's guess, guys. Let's guess. Where's my sister? เดี๋ยวให้ดูดาราอีกคนหนึ่งสนใจไหมฮะ สวัสดีครับ แล้วนี่ดาราตัวจริงดาราตัวจริง นี่
ใครจะมีบ้าน
ดาราตัวจริง
อันนี้ก็พีไป
โอ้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 ยสวัสดีครับ นี่คือทีมงานผู้ทำงานหนักให้กับซันทินี่ของเรานะครับผม
เหมือน cardio ยามเช้าอ่ะ
ใช่นี่เรา เหมือนใช่ มีเมื่อตอนแรกมีคนบอกพี่ฝ้ายกำลังถ่ายซีรีส์อยู่ด้วยเหมือนนัดให้ทุกคนถ่ายว่าใครถ่ายอยู่เขาบอกเจฟฝ้ายถ่ายอยู่
เก๋ว่ะดาราตัวจริง
ดารา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย
เนี่ยฮะผมจะให้ดูนี่คือทีมงานทุกคนที่ผู้ทรงงานอย่างหนักเพื่อซีรีส์ของพวกเรานะครับผม นี่คือบุคคลที่พวกเราต้อง กราบไหว้ทุกเช้าเย็นเลยที่ต้องขอบคุณนะฮะ
เหนื่อย
นี่ ใช่นี่จะรอคุณยายเขามาเสิร์ฟมา spoil นะว่า spoil ได้มากแค่ไหนนะเพราะว่าน้องเหนือก็เรียกได้ว่าคันปากแล้วก็แต่พูดอะไรเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนตีนะฮะ แกล้ง ดาราใจเย็นอย่าเพิ่งลงน้ำไม่ได้อยากลงน้ำเลยครับพอดีว่า มันลื่นนะฮะ ลงจริงเดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราวนะครับผม <laughs> พี่ๆต้องมา reset ให้ We will see มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ผู้กำกับของเรานะครับผม กำลังทำงานอยู่นะ ดูดูดู ดูดูดู นี่ดูยายหมดทำงานนะ
เฮ้ยไม่เช็คกล้องหน่อยเหรอ
โอเค นี่ พี่ชีวินโอเคครับ เดี๋ยวยายพาไปเที่ยวทุกคน นี่เขาเรียกว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะครับเราต้องไปต่อนะฮะ บอกเลยว่าพี่ๆทำงานกันหนักมากนะครับเพื่อซันตินี่ของพวกเรานะฮะ พี่ๆทุกคนทำงานอย่างหนัก
เราเปิดแขกรับเชิญคนแรกเลยนะคะ
โอ้ยไป คนเปิด ปึ๊บ ไปแล้วนะครับรับเชิญ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอุ้ย หล่อๆแบบนี้
ครับ
ครูพิซันใช่ไหมฮะ
สวัสดีทุกคนนะครับ
ไหน
ผมเองนะครับคุณพิสัน
ทักทายแฟนๆซันทินี่ที่น่ารักทุกคนหน่อยฮะ
เนี่ยลองเล่นเป็นน้องเหนือให้ด้วยเลย
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะครับทุกคน อันนี้8 โมงกว่าๆแล้วในวันนี้นะครับ ตื่นกันหรือยังเนี่ย ฮะ
ตื่นกันยัง
อย่าลืมกินข้าวด้วยนะครับ Hello everyone.
แล้วก็วันนี้
นี่ Good morning
เรา
วันนี้
แต่วันนี้เรามีความพิเศ
มีแขกรับเชิ
ษ
ญ
อ๋อโอเค
แขกรับเชิญคนพิเศษนะฮะ
จาก Y
Special guest
กับวัน
Destiny เนาะ
ใช่
ครับผม
เราจะพาให้
Spe ครับผม
ทุกคิดว่าทุกคนต้องคิดถึงกันมากๆแน่นอนครับผมกับแขกรับเชิญของเราคนนี้นะฮะ
จาก Y Destiny นะครับผม ขอเชิญหน่อยไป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 
ขอเชิญหน่อยครับผมปุ๊บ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 เลย
เลยเหรอ
นี่ สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสัดีครับ
บ Good morning ครับเพื่อนเป็นไงบ้างเช้านี้
Good morning ครับ เช้านี้
ตื่นยังครับ
ตื่นแล้วครับโดน
อ๋อ
วิดพื้นไปหลายรอบอยู่
โดด โอ้โห นะฮะนัทก็ไม่ได้รู้เรื่องข้างบนทำอะไรกันวิดพื้นกันหนักเลยเหรอ
ใช่โอ้ไปเจอกันเป็นร้อยเลยเมื่อกี้
นี่ วิด
แม่ต้องถ่ายแล้ว
พี่แม็กเขาปั้นหุ่นร้อน
ใช่สู้ๆนะทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ฮะทุกคน
อันนี้แหละ
บอกเลยว่าทุกนาทีมีค่านะครับผมสำหรับกองถ่ายกองนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เวลาให้คุ้มค่านะฮะ นี่ ให้ดูประมาณนี้นะครับผม ครับ
พี่แม็กเก็บกางเกงดีๆหน่อย ขอดูผมพี่แม็กหน่อยได้ไหม
นี่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมา สู่หลังลับของพี่ชีวินนะครับผม
ให้
เป็นที่พักอาศัยของพี่ชีวิน
spoil หนึ่ง เธอบอกพี่แม็กว่ายืนเซ็กซี่
อุ้ยพี่ เมื่อกี้ยายบอกว่าจะให้ spoil หนึ่งซีน เมื่อกี้ยายบอกทุกคน คนจะได้ spoil หรือเปล่านะฮะ
เร็วๆนะ ไหนเป็นยังไงบ้างตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
เห็นตอนแรกที่ไลฟ์เขาบอกว่าแฮชแท็กอันดับหนึ่ง
ใช่อันดับหนึ่งอันดับใจ
ขอบคุณนะครับ
แล้วเอาจริงๆวันนี้นัดมาทำอะไรวันนี้เราจะเปิดแขกรับเชิญส่วนหนึ่ง
วันนี้หรอ ว้าว
มากกว่าวันนี้จะเปิด1 2วันนี้เราจะเปิด6 คน
กี่คน โอ้
วันนี้เราจะเปิด6คนคิดว่าแขกรับเชิ
เต้นไหมจ้าตื่นเต้นไหมจ้า
ญจะเป็นคนที่ทุกคนแบบรอคอยแน่นอนว่าแบบ
แต่คิดถึงมากด้วย
จะมาแน่ๆจะมาแน่ๆว่าเป็นใครใครอยากให้เจอกับน้องนัทน้องนัทก็จะมาเอ้ยเขาก็จะมา ซึ่งสีนี้ แป๊บเดียว นี่เรากำลังจะถ่ายทำแล้วนะครับเต้ อะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้
อะไรประมาณนี้
อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้ฝากปั่นเทรนกันต่อวันนี้ก็
ใช่
อยู่กันทั้งวันเนาะ
ยาวๆยันตั้งแต่เช้าตรู่ยันค่ำเลยฮะก็ฝากแฮชแท็กด้วยนะ
มา ละ บ๊ายบายนะคะปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
นี่ ยายจะทำงานแล้ว
บ๊ายบาย
ปิดไลฟ์แล้วใช่ไหม
ปิดแล้วงับ
โอเคครับ
มา
เจอกันนะครับทุกคนฝาก #SuntinyTobeContinued ด้วยนะครับกำลังใจของทุกคนมีผลกับหัวใจของพวกเรานะฮะก็ขอฝากทุกคน
ช่วงพักเที่ยงเกาะติดไว้เลยช่วงพักเที่ยงกดติดไว้เลยนะ อาจจะเจอกันอีกรอบนึงนะคะ
นะจ๊ะ
เดี๋ยวทวีตให้ดูเรื่อยๆว่าแบบเที่ยงพักเบรกกี่โมงเดี๋ยวจะพาพี่แม็กเอาอะไรใดๆมาพูดจอยโอเคนะคะ
นี่
มา
เดี๋ยวยายจะเสิร์ฟนะทุกคนก็ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับจุบุ๋ม ปั๊บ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 บ๊ายบายนะ
โอ้ยพูดถูกต้องคุยกับเล็บคุยกับเล็บได้ไหมคุยกับเล็บให้เล็บคุยกับคนดู
เล็บมีอะไร
ไม่ใช่เราจะคุยอย่างนี้
เล็บมัน
ไม่ใช่ เคาะเคาะเคาะเออ
ทุกคนที่ยังเจอกันที่ยังเจอกันนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายอุ้ยเดี๋ยวเล็บหลุดโอเคไปละบ๊ายบาย